เปลี่ยนเหยื่อ เรามาใช้ เหยื่อยางคิงฟ็อกนะครับ นี่ครับ ใช้ไม่ตัวเท่าไหร่ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ กับกบยางคิงฟอกนะครับคิงฟอก นี่ใส่ประมาณสองขีด เรามาลองตีใหม่ครับ มาดูว่า จะมีตัวไหมครับ โอ้หนีครับมีตัวครับเนี่ยขึ้นฟอกเลยครับ ฟองขึ้นนะครับ เลยครับ โอ้โห ส่งตัวครับได้ตรงนี้โอ้ใสใสดีด้วยครับอันนี้ เอาติด ใสสวย โอ้ย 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 นี่ โอ้โหมิดคอเลยครับ โอ้โห ไม่พลาดครับมิดคอไปเลย อ้าปากดิ ขี้มเออ นี่ครับ มิดคอไปเลย นี่ อ้าปากหน่อยดิให้คุณผู้ชมได้ดู แต่เหยื่ออะไร นี่ครับคิงฟอกกบยางคิงฟอกนะครับ ของมันต้องมีนะครับนี่ มีตัวมีไว้ติดตัวไม่ไม่พลาดนะครับ ใส่ประมาณ ขึ้นไปนิดนึงนะครับประมาณสี่ขีด น่าจะไม่ถึง ห้าขีดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาตกหมายเดิมนะครับที่ผมได้มาก่อนนะครับ ถ้านานะท่านใดนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่จะดูคลิปย้อนของผมย้อนหลังของผมได้ไปดูในช่องของผมได้นะครับ คนชอบตกปลาฟิชชิ่งครับกดไปดูเลยครับ เข้าไปดูนะครับ โดนแล้วครับไม้เดียวครับ สวยสวย โอ้โห ไม้เดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ เฮ้ย โอ้โห ไซโลน่าจะได้ครับตัวนี้ นี่ กัดอมไปเลยครับนี่ อมมิดเลยครับ นี่ นี่อ้างปาก นะครับ กัดเหยื่อครับ กบยางคิงฟอกนะครับ นี่ ไซส์ก็ ประมาณ เจ็ดขีดน่าจะได้ครับ ครึ่งโลครับ นี่ ไม้เดียวครับกัดตุ้มเลยครับ นี่ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับ โอเคครับ